ดีครับ LT Vision ครับวันนี้พบกับผมแจ็คกี้นะครับ วันนี้นะเราจะพาไปชมมหกรรมลิงนะโต๊ะจีนลิง ปีละครั้งนะครับที่จังหวัดลพบุรี นะฮะ สบายดีนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาวชาวไทยนะครับ ปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นจัดเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดนะนี่ บรรยากาศศาลพระกาฬอันนี้เป็น EP เชิญชวนก่อนนะ เดี๋ยวตอน 10 โมง 10 โมงนะครับ จะมีการ เลี้ยงโต๊ะจีนนะ โต๊ะจีนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของศาลพระปรางเป็นพระปรางโบราณนะครับ เป็นพระปรางโบราณแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ อันนี้จะเป็นศาลพระการนะครับศาลพระการอยู่ด้านนี้นะ ตอนนี้เป็นตอนเช้ายามเช้านะครับ เราจะพามาดูบรรยากาศของการเลี้ยงโต๊ะจีนลิง นะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะ เดี๋ยว 10 โมง 10 โมงจะมีการเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไอ้แจ็คจะมีการถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง นะครับมื้อนี้นะเป็น EP เชิญชวนก่อน 10 โมงนะ 10 โมงแรงนี่ข้างหลังตรงนี้เขาจะเลี้ยงโต๊ะจีนลิง จังหวัดลพบุรีนะ ลิงหลายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน 10 โมงเด้อ 10 โมง
เสียงชัดแจ๋วเลย
ชัดปะ?